ฮัลโหล สวัสดีทุก ขอให้ทุกคนมีความสุขความเจริญ รักทุกคนนะ เดี๋ยวพาเที่ยวอีกแล้วใครพร้อมยัง ฮัลโหลสวัสดีทุกคนจ้า เฮโด อึบ เฮโด ฮัลโหล สวัสดีทุกคนเลย วันนี้กูจะพาเที่ยวอีกแล้วเดี๋ยวเดินพาเที่ยวเลย ที่นี่มี ที่สวยๆยังไงบ้างนะครูก็คือไม่รู้เรื่องเลยนะ วันนี้จะไปทัวร์ city ท่าไหนอยู่ๆก็คือทัวร์ยกเลิกเฉย <laughs> เที่ยวเองก็ได้วะโคตรฮา Hello สวัสดีจุ๊ก นี่แต่งตัวน่ารักปะล่ะ เฮ้ย น่ารักปะล่ะ ไปเที่ยวไงเดี๋ยวไปเที่ยว อ้าวใครพร้อมแล้วสวัสดีทักทายเลย ฮัลโหล อ้าววันนี้เดี๋ยวให้แสทำเจ๋งๆเลยนะ เฮ้อ มีความสุขนะ อ้าวข้อนี้นะจำประโยคนี้ไว้ให้ดีนะเวลาคุณอยากให้ ทุกอย่างราบรื่นเนี่ยคุณต้องมีเวลาที่จะได้จูนตัวเองนะข้อนี้สำคัญมากเลย ถ้าคุณรีบร้อนไปหมดทั้งวี่ทั้งวันนะไม่ได้จูนตัวเองก็จบนะเข้าใจเปล่า ทั้งวันก็มาควิน ให้ดูบรรยากาศสวยๆนะ ฮัลโหลไปเดินเที่ยวกันดีกว่า เฮ้ยจะมาจากทุกคนจังเลยล่ะ สวัสดีจ้า อ้าวชวนครูคุยด้วยนะ สวิตก็เป็นเมืองเงียบๆนะแต่อัมสเตอร์ดัมคึกคักกว่าเยอะเลยนะจะบอกให้ว่าอัมสเตอร์ดัมช่วงนี้นะ โอ้โห เห็นไหม คุยกับพี่น็อตนะพี่น็อตก็ตลกมากเลยเขาก็บอกว่า อัมสเตอร์ดัมมีอีกชื่อนึงว่าอะไรรู้มะ Fully booked Fully booked หมายความว่าอะไร ก็คือเต็มตลอด <laughs> อย่าให้เผลอนะ วันเมื่อลืนน่ะที่มาจากอัมสเตอร์ดัม ใช่ไหมคืนสุดท้ายที่ครูพักที่อัมสเตอร์ดัมอ่ะ คืนสุดท้ายที่พักที่อัมสเตอร์ดัมอ่ะแทบไม่มีเราแทบไม่มีที่นอนกันเลยนะโคตรหามากเลยเพราะว่าจองที่ไหนก็เต็มหมดเลยโอ้โหคนเยอะมากลูกเอ้ย คนเยอะมากไหวเลยอ่ะ นี่ไง เดี๋ยวครูก็จะพาไป ตรงนู้นนี่ไงเดินกันไปเด้ยอ๋อต้องข้ามถนนนี่นะ เดี๋ยวนะ นั่งนะนั่งนะ ไฮ น้อง ไปอยู่ไปจะแล้ว ว้าว โอ้นกนี่บินเก่งจัง รถสวยๆทั้งนั้นนะที่นี่เนี่ย ดุก ปะจีจุก โอ้ตรงนี้ ดูดีๆก็สวยนะ โอ้ แค่เบาะเท่านั้นไงเดี๋ยวจะพาไปเที่ยวที่ควินเลยล่ะ
Ja, dann hat es sicher gemacht, der Präsident. Aber der Jörg Stieler, so relativ viel, ist irgendeine so eine
เมื่อวานครูก็กลับดึกมากเลยนะ
Im Prinzip weißt du, wo
แต่ว่าก็ไม่น่ากลัวเลยที่นี่
saniert und dann wieder rein, wo einfach kostengünstig.
ปลอดภัยมาก
Aber das kannst du nicht in einem Verein, weißt
ตำรวจ อะไรก็นะ
du? Ein Verein lebt von den Freiwilligen, von den
ไอ้นางฟ้า angel angel angel
viel machen, aber gerne.
angel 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 ไอ้ สวัสดีทุกคนเลย ว้าวนี่ไงเดี๋ยวจะเข้า จะแวะเข้า museum อีกแล้วไม่มีอะไรทำ ไหนดูสิ นี่ไงโอ้สวยจัง เห็นเปล่า คืออะไร มันคืออะไรมันคืออะไร ว้าว ร่มรื่นเขียวขจี นี่ดอกไม้ตะมุตะมิ ฮัลโหล ทางเข้ามันอยู่ไหนนะ สวัสดีทุกคนเลยเย้ ดูเสียงนกสิ เพจของครูพลอยดีกว่าไปอ่านโพสต์ขยะโอ้ ของคนธรรมดาทั่วไปโอ้ยเอ็นดูโดนด่าเลยหนึ่ง นอนก็แชร์เท่าที่นอนจะแชร์ได้นะคนส่วนใหญ่เขาไม่ได้เลือกคัดสรรของดีงามให้กับเตงไง แม้ใครโพสต์สิ่งไหนเห็นไหมเขาโพสต์สิ่งไหนเขาแชร์สิ่งไหนสิ่งนั้นก็มีเพิ่มในชีวิตนะ ตอนนั้นก็ตั้งใจจงใจ ใช้ชีวิตนะทุกนะ ไม่มีใครทำแทนเรานะ นี่ดูคนนั่งกันเต็มเลย ทำไมตึกมันใหญ่จังล่ะ มันก็มีลายด้วยนะ โอ้ยดูเสียงนกดิ โอ้สะใจจัง จะเป็น park เหรอ นั่งเล่นเหรอชิลเหรอ ให้โย ว้าวโอ้โหย อู้ นี่มันอะไร สวัสดีทุกคนเลยขอให้ทุกคนเจริญรุ่งเรืองร่ำรวยยิ่งขึ้นไปนะจ๊ะ สวัสดีนะสวัสดีนะ พิมพ์มาได้ ดูอ่ะให้คอนเทนต์ด้วยแจกคอนเทนต์ด้วย ไหนช่วยครูทำคอนเทนต์ด้วย แจกคอนเทนต์เด็กๆหน้าเพจด้วยเด้อวู้ตรงนี้ก็สวย <coughs> ดูจิ โอ้ใหญ่จังมามันใหญ่จัง ดังการนะ ใหญ่จังเลยจ้ะ โอ้ดูชิเรียน เหมือนมหาลัยเลยเนาะ อันนี้มิวเซียมอะไรเนี่ยครูก็ยังไม่รู้จักเลย แต่มันมีให้เข้ามี ticket ให้เข้าด้วยนะ เดี๋ยวก็ลองดูว่า เข้าได้เปล่านะ เฮ้ย ดูสิ โอ้โห ใหญ่จัง ใหญ่ขนาดนี้ถ่ายรูปให้ครูด้วยนะ มันเข้าทางไหนเนี่ยครูก็คือไม่รู้เหมือนกันนะ โอ้โหดูยอดดอยนั่น เฮ้ยโอ้ ไอ้ ต้นไม้นี่มันใหญ่จังเลยนะ มันต้องสร้างอันนี้ ล้อมรอบขนาดนั้นดะ ข้างในก็คือเป็นที่นั่ง ที่สวิตกี่โมงแล้วจ๊ะ ตอนนี้ประมาณสักบ่ายสองนะ บ่ายสองบ่ายสามประมาณนั้นนะ โอ้โห นู่นน่ะ เฮ้โด สวยจังเลย ฮัลโหล ไหนชวนครูคุยด้วย รถมารถมา เอ๊ะคุณคิดว่าเขา ซื้อตั๋วกันเข้ามาปะทำไมมันเงียบจังวะ ฮะ มิวเซียมอย่างเงี้ยถ้าครูเข้าไปนี่ครูอยู่คนเดียวปะเนี่ย อยู่กับจอร์ดนะ ดูจิ เงียบจัด รถม้าสมัยก่อน ครูเคยดูที่ราชวัง ที่ รัสเซียนะโคตรชอบเลยลูกโห รถม้าของเขาเนี่ยอลังการจริงๆเลยนะ ใหญ่โตนะแล้วก็หรูนะระดับกษัตริย์อะเนาะ ควีนมากเลยล่ะ นี่ไง แลนเดอร์มิวเซียม ไหนทุกคนว่าไง ให้ครูเข้าไปไหม ไหนลองดูสิ มันมีอะไร Open Museum ครูตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะว่าวันนี้เนี่ยครูย้ายไปอีกที่หนึ่งนะที่พักสวยมากเลยล่ะ แต่เดี๋ยวเราจะไปตอนพระอาทิตย์ตกเนาะ สัก 2-3 ทุ่มที่นี่คือพระอาทิตย์ตกนะลูก โคตาโดก ไหนลองดูสิ นี่คือมิวเซียมอะไรอ่ะ ไปเที่ยวไปเที่ยว Hi, you must to buy the ticket.
Yes, ticket at the back you have to bring to the restroom.
Oh, okay.
I can give you a coin.
What is this?
For the restroom. You have to put it
Oh, okay. Thank you.
downstairs.
Thank you. ครูจะเที่ยวที่นี่ดีไหมล่ะลูก เอาไงดีด่ะ ตึงตึง เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะ ขอเสิร์ชหน่อยว่าที่นี่มันมีอะไรวะ แป๊บหนึ่งนะลูกนะ ข้างในก็จะเป็นแนว อุ้ยมีเสียงด้วย วะ ไหนดูสิมีอะไรวะ ฮัลโหล Enjoy walking around busy city. อู้ เดินดีไหมอุ้ย โอ้โหต้องเดินแล้วล่ะ ไปแล้วเดี๋ยวไปซื้อตั๋วเลย ดาก่อยเด็กๆ เดี๋ยวนะ แป๊บนึงนะ This is can part the museum?
Yes, but you have to bring it
Oh, okay.
to the...
But can use, right?
This is, isn't it a train ticket?
Yeah.
Does it say that the museum pass is included?
No?
No, you have to get the ticket at the cashier.
Okay.
Thank you.
ว่าไม่รู้ว่ามันคือตัวอะไรบ้างนะ ยืนทุกอัน ดากอย <laughs> อ้าว เดี๋ยวครูเที่ยว museum แล้วล่ะ ถ้างั้นนะ เด็กๆ ไม่รู้ว่าเขาให้ถ่ายหรือเปล่านะ เย้ฝากกระเป๋าก่อน ดูดิ บัตรฝากกระเป๋า ฮัลโหล เด็กๆจ๋า เดี๋ยวไว้ บอกทุกคนก่อน อ้าวดู เดี๋ยวครูก็คือ อะไรคือการใช้บัตร ใช้ตั๋วรถไฟเข้ามิวเซียม <laughs> นึกว่าเหมือนอัมสเตอร์ดัม ใช้ได้ทุกที่ Hello สวัสดีลูก อ้าว วันนี้ก็มาด้วยรักนะ แล้วก็เดี๋ยวครูก็คือไปจอยก่อนนะลูกนะ แล้วก็ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญหลั่นล้ายิ่งขึ้นไปเลยนะ มีแต่ผู้คนงดงามนะ แล้วก็มีแต่กัลยาณมิตรที่งดงามนะ เดี๋ยว ก็คือ ถ่ายที่สวยๆมาให้อีกนะ ครูก็คือเดินชิลไม่ไหวเนาะ การมาเที่ยวแบบไม่กระทัวร์เนี่ยก็นะ ชิลไม่ไหวแล้วก็เดี๋ยวจะพาไปดู อะไรอีกนะริมแม่น้ำอะไรเนี่ยน่าจะสวยนะ แต่ตอนนี้แวะมิวเซียมก่อนเดี๋ยวมันปิดนะดุกนะ จ้าทุกคนนะ ไปแล้วนะ บ๊ายบาย บ๊ายบายทุกคน อย่าลืมนะวันนี้ฝากไว้แล้วเนาะ เพราะอย่างไรก็ตามคุณห้ามละเลยสิ่งสำคัญที่สุดก็คือการจูนนะการจูนเนี่ยสำคัญมากเลยถ้าคุณไม่มีเวลาแม้กระทั่งการจูนนะอย่างอื่นก็ก่ออิฐไปก็ล้มโอเคไหมถ้าฐานไม่แน่นเนี่ย ถ้าฐานไม่มั่นคงเนี่ยก่ออิฐไปก็ล้มโอเคไหมจุ๊ก กูไปแล้วนะดักบ๊ายบาย อย่าเพิ่งนอนกันนะวันนี้ มีวิว สวยๆให้ดูเพียบเลยนะดึกแน่เลย ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยว